ผู้ชมที่เคารพครับ ขณะนี้อยู่ที่
โอ้เรือไป สงวนไปทำสงวน
ป่าชุ่มน้ำจังหวัด
เราไม่มีบุญ
ระยองนะครับสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองครับ
เรา
นี่เราก็นั่งเรือนะครับเข้ามาที่
ขี้ไตขี้ไตทำขี้ไต
บริเวณ
เอาไปทำขี้ไต
ป่าเสม็ดครับ
หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วที่นี่ที่
เสม็ดที่อยู่ใน
ที่เดียวในโลก
ผืนน้ำนะครับชุ่มน้ำนะครับเนี่ย ก็ ตอนนี้ ท่านหัวหน้าเอ็กซ์นะครับก็นำคณะของพวกเรานะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็
ไม่เข้ามาถึงนี่นะ
ประทับใจมากนะครับประทับใจมาก นะครับทีแรกจะลงรถนะครับเขาบอกว่า
เพื่อแค่ถ่ายรูปเฉย
พวกเรือคายักกัน
<laughs> เขาบอกว่าสวนปิดนะครับแต่พอ ท่านก็ยังให้ความเมตตานะครับเนี่ยนี่ครับคนที่นำเราเข้ามานะครับท่านหัวหน้าเอกครับอยู่ตรงโน้นนะครับเป็นคนขับเรือแล้วก็เรือลำนี้นะครับเป็นเรือที่
ใช้พลังงาน
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับบนหลังคานะครับ บนหลังคานี้ก็จะเป็น โน้นนะครับ
คนศรีสะเกษ
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ถือว่า วันนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับต้องขอบคุณท่านหัวหน้าเอ็กซ์นะครับที่
จริงเรามาตรงนี้ก็คือคุ้มแล้วนะเนี่ย
นำคณะพวกเราเข้ามานะครับ นี่อยู่บริเวณ
ไม่ใช่สาหร่ายหางกระรอกเป็นสาหร่ายบัวครับเป็นสาหร่ายกินแมลงฮะ
ครับ บริเวณป่าเสม็ดนะครับแล้วก็
สาหร่ายกินแมลงจะเป็นสีเหลือง
น้ำนี่ก็จะมองเห็น โน่นแหละครับสาหร่ายนะครับน้ำใสมากครับ นะครับ นี่คือสวนพฤกษศาสตร์ จังหวัดระยองหรือว่าพื้นที่ชุ่มน้ำอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยของเรานะครับ สุดยอดครับสวัสดีครับ
นี่คือต้นกำเนิด